สวัสดีครับ คลิปเก็บตกที่ผมทำขึ้นมาเนี่ย ผมใช้ กล้องซึ่งก็ไปซื้อโทรศัพท์ที่เป็นรุ่นใหม่นะครับ ที่สามารถสลับกล้องได้แล้วก็ได้ทดลองเล่าด้วยภาพ ก็ถือว่า มีปัญหาขลุกขลักเยอะ ผมใช้เวลาแก้ไขทั้งคืนไม่จบ แล้วก็วันรุ่งขึ้น ก็ต้อง หิ้วโทรศัพท์แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆเนี่ย ไปที่ศูนย์บริการ แล้วก็ให้เขาตรวจสอบดูทางศูนย์เนี่ย ก็มีปัญหาคล้ายๆผมแต่มันมีจังหวะฟลุกนะครับ ที่ลองคลิกดูวิดีโอ แล้ว ตอนคลิกดูวิดีโอเนี่ยในขณะที่เชื่อมต่อโทรศัพท์กับ โน้ตบุ๊ก ก็ปรากฏว่า มันมีกระบวนการที่มันจะต้องแปลงไฟล์ แล้วมันมีซอฟต์แวร์อยู่ในคอม ที่มันไปช่วยแปลงไฟล์พอดีเลย มันก็เลยทำให้ปัญหานี้มันแก้ลุล่วง ผมถึงกลับมาทำคลิปแล้วก็กว่าจะ อัปโหลดแล้วก็โพสต์เสร็จก็ช่วงบ่ายกว่าๆเลยวันนี้เนี่ย ก็ต้องมาเตรียมงานใหม่นะครับซึ่งจริงๆนี่ผมมีงานอื่น รออยู่เยอะเลยนะครับ แล้วก็ทำงานอื่นไปด้วย บอกตรงๆว่าหัวร้อนพอประมาณเลยนะครับจริงๆมันก็เป็นโทรศัพท์ เป็นแบรนด์เดียวกับที่ผมใช้ถ่ายคลิปอยู่ประจำ แต่ไอ้ตัวที่ผมถ่ายคลิปอยู่ประจำเนี่ย มัน ไม่ได้มีอาการแบบนี้ นะครับ พอถ่ายคลิปเสร็จปั๊บก็โหลดลงคอมพิวเตอร์ได้เลยแต่ปรากฏว่า คราวนี้มันโหลดไม่ได้เว้ย ก็เลยต้องมาแก้ปัญหาก็เฉกเช่นเดียวกันที่ยกมาเนี่ยกรณีของ liverpool ก็เช่นกัน มันก็ต้องมีวันที่มีปัญหาบ้าง ถ้า ไล่เลียงมามันก็มีตั้งแต่ การบริหารจัดการ การจัดโปรแกรมต่างๆแล้วก็การบริหารนักเตะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเยอร์เกนคล็อปทำได้ดีมาตลอดดีมากๆด้วย ถ้าจะมองมันก็ต้องย้อนกลับไปในเกม Europa ในเลขสองนั่นแหละนะครับ ที่เป็น ต้นตอของปัญหาแล้วก็เป็นผลพวงที่ต่อเนื่องกันมาเพราะเราประเมินคู่ต่อสู้ต่ำเกินไป ตำราพิชัยยุทธของซุนวูเนี่ย ก็ มีคำหนึ่งที่ใช้กันอยู่ประจำก็คือ รู้เขารู้เรารบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งแต่ เราอะประเมินคู่ต่อสู้ต่ำเกินไป แล้วก็ขอชื่นชมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ แสดงสปิริตของนักสู้ออกมาที่ผ่านมาเนี่ย ได้ฟังแต่เรื่องลบๆของแมนยูเนี่ยนะ แล้วก็ผมยังมีหลายเรื่องนะครับที่จะนำมาโพสต์ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็จะมาโพสต์ในมุมที่ดีๆที่เกิดขึ้นจากการตกรอบ การตกรอบ FA ครับมันก็ไม่ได้มีเรื่องที่แย่ๆอย่างเดียว แย่ก็คือกองเชียร์ที่สนใจแค่ชัยชนะนะครับก็ออกมาบ่นแต่ไปดูดราม่าเนี่ยก็พบอยู่เหมือนกันนะครับว่า ดราม่าของเหล่ากองเชียร์แมนยูใน การตั้งกระทู้พูดคุยกันต่างๆเนี่ย ก็มีดราม่า ว่า เราอะเหยียด นักเตะแมนยู เพราะ ไอ้เกมที่เราแพ้ที่โอลด์แทรฟฟอร์ด มันมีข้อผิดพลาดของเราเองนั่นแหละที่ทำให้แมนยู ประสบความสำเร็จ ในการผ่านเข้ารอบไปแล้วก็จะไปสร้างภาระ ในวันที่ ยี่สิบ เนี่ย แมนยูจะไปเจอโคเวนทรี ก็คิดว่า น่าจะผ่านได้แต่ประมาทโคเวนทรีไม่ได้เล่นน่าดูเลยนะครับผมได้อยู่เหมือนกันในเกมที่เอาชนะวูฟได้แบบดราม่า นะครับ การที่ไปเยือนโคเวนทรีเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่ง่ายแต่ก็คิดว่า ไม่น่าจะเป็นปัญหาแมนยูเนี่ยถ้าเจอกับทีมที่ด้อยกว่าเนี่ย ก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะครับ liverpool นี่มาเจอทีมระดับเดียวกัน ค่อนข้างมีปัญหาให้สังเกตเห็นได้นะครับ ไปยืนทีมใหญ่เนี่ย ไม่ค่อยจะได้ผลลัพธ์ที่มันน่าพอใจ แต่ทีนี้โปรแกรมที่มันงอกขึ้นมาในวันที่ ยี่สิบ ถ้าสมมุติว่า liverpool ผ่านแมนยูได้ liverpool จะต้องไปเจอฟูลแลมซึ่ง มีโอกาสนะครับถ้าสมมุติว่าเอาเราไปแทนไปแทนแมนยูก็จะไปเจอโคเวนทรีซึ่งเป็นเกมเยือนอีก แล้วก็มันเป็นความหวังที่ยิ่งใหญ่ของโคเวนทรีด้วย ที่จะเข้าชิง ผมเชื่อว่าต้องเป็นเกมที่หนักแน่ และผมก็ได้ดูฟูลแลมเล่นอีก ตอนเอาชนะสเปอร์เนี่ย สามศูนย์ สเปอร์เนี่ย สู้ไม่ได้เลยนะครับ คุณภาพในการเข้าทำต่างกันเยอะมาก เราก็เห็นแล้วว่า โอเคนะ ถ้าสมมุติว่าเกมที่จะต้องเล่นเนี่ยมันหายไปสองเกมแล้ว ประเด็นคือนัดชิงชนะเลิศนี่ยี่สิบห้าพฤษภา FA cup นะ ปรากฏว่าถ้า liverpool เข้าชิงในยูโรป้า ก็จะเตะก่อนหน้านั้นแป๊บเดียวเองเตะวันที่ยี่สิบสอง ซึ่งจะพักน้อย แล้วตอนนั้นเนี่ยไม่รู้ว่ามีตัวแปรอะไรที่มันจะเกิดขึ้นมาอีกหรือเปล่านะครับ เมื่อดูแล้ว เออ ตกรอบก็ดีเหมือนกันมันเพิ่มโอกาสอีกสองรายการก็คือในพรีเมียร์ลีกและก็ยูโรป้า แล้วก็ ไป เพิ่มอุปสรรคให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วย เพราะแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ย ก็จะต้อง เลื่อนเกมที่จะไปเยือนท็อตแฮมสเปอร์ ท็อตแฮมสเปอร์เนี่ย เป็นทีมที่ เวลาเป็นเจ้าบ้าน เล่นได้น่าดูชมเลยนะครับไม่งั้นอันดับก็ไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับตอนนี้อยู่อันดับห้ายังมีเกมที่ แมนซิตี้เนี่ยจะต้องเจอแอสตันวิลล่าด้วย ผมมองว่าโอเคนะ ถ้าไปดูจากภาระที่แมนซิตี้เนี่ยจะต้องมาโหลดเพิ่มเพราะแมนซิตี้เนี่ยสามสิบเอ็ดเนี่ยเป็นเกมที่ผมเฝ้ารอเลย liverpool จะ เล่นกับไบรตัน แต่ สองทีมที่กำลังคั่วแชมป์พรีเมียร์ลีกอยู่จะต้องเจอกันเองโดยแมนซิตี้เป็นเจ้าบ้าน แล้วจ่าฝูงก็คืออาร์เซนอลซึ่งเหนือกว่าเราด้วยลูกได้ลบเสีย มากกว่าเราเจ็ดลูก คู่นี้ไปเจอกัน แล้ว มันมีบัญชีกันอยู่นะครับ ในเกมก่อนหน้านี้เนี่ย ที่แมนซิตี้ไปเยือนอาร์เซนอล แมนซิตี้ก็ไปแพ้ให้อาร์เซนอล อาจารย์ไปแพ้ให้ลูกศิษย์ หนึ่งต่อศูนย์ เกมนี้เนี่ยก็จะเป็นเกมที่จะล้างตาให้กับเป๊ปแล้ว ส่วนแมนยูไนเต็ด ถ้าสมมุติว่าไปเจอ โคเวนทรี แล้วเอาชนะได้เนี่ยก็จะอยู่ในสภาพที่สะบักสะบอมพอประมาณแต่ ดูจากโปรแกรมแล้ว แมนยูเนี่ยจะมีโปรแกรมแค่ในพรีเมียร์ลีกแล้วหลังจากเจอโคเวนทรี แน่นอนนะว่ามันก็จะมีเกมที่เลื่อนอยู่เกมหนึ่ง ถ้าเข้าไปนัดชิงชนะเลิศถามว่า ระหว่างแมนยู กับแมนซิตี้ final derby match แน่นอนนะครับ เป็น cup final derby match แล้วก็ผมมองว่า แมนยูเนี่ย เจอแมนซิตี้ทีไรก็โดนข่ม เพราะแมนซิตี้เนี่ยเขาจะเล่นขึ้นเกมแบบรัดกุมไปเรื่อยๆ ดังนั้นไอการที่เขาดีใจที่เขาชนะเรา แต่ถ้ามันจบลงด้วยการที่ไม่สามารถคว้า trophy ได้ มันก็ไม่ต่างจาก liverpool ที่ตกรอบไปก่อนในในรอบแปดทีมนะครับ ทีนี้ เมื่อโปรแกรมมันลดลงไปสองเกม แล้วก็ liverpool เนี่ย ยังมีลุ้นอยู่อีกสองรายการซึ่ง priority เราให้ความสำคัญมากกว่า นั่นก็คือยูฟ่า Europa ซึ่ง ก็จะมีเกมเตะ เจอกับแอตแลนตาวันที่สิบแปดเมษายน ตอนตีสอง จากนั้น ถ้าเข้ารอบก็ต้องมาเจอเล่นรอบรองอีกซึ่งผมว่าอย่างเงี้ยไม่ไหวเพราะว่าการคล่อมกันเนี่ย ในรายการแบบนี้ liverpool เนี่ยเล่นในบ้านเจอแอตแลนตามันก็ต้องเน้นอยู่แล้วเพราะว่าเดี๋ยวเกมถัดไปไปเยือน ผมมองว่าไอ้แบบนี้ ไม่ดีแน่นะครับ แล้วรอบรองเนี่ย มันเข้ามามันก็ไปทับกับโปรแกรมที่ เราจะต้องไปเยือนฟูลแลมด้วย ก็กลายเป็นว่า มันก็ทำให้ เราอะไม่ต้องเลื่อนเกมเจอฟูลแลมแล้ว จากนั้นเนี่ย ในเกมเจอแอตแลนตา ก็เตะสัปดาห์ถัดไปเลยอีกเกมหนึ่งนะครับซึ่ง ถ้าสมมุติเราเล่นรอบรองก็เล่นเกมหนักอีก เสร็จ ก็ไปเล่นเกมหนักต่อไปในการออกไปเยือนแอตแลนตา แล้วกลับมาเล่นในพรีเมียร์ลีกอีกผมมองว่าโปรแกรมแบบนี้ ไม่เป็นผลดีกับ liverpool กลายเป็นว่าถ้าอย่างเงี้ย มันก็ช่วยลดภาระที่ liverpool จะต้องเล่นเกมหนักๆติดต่อกันแอตแลนตาเนี่ยก็เป็นทีมที่ประมาทไม่ได้นะครับเป็นทีมที่เล่นในบ้านผมว่าใช้ได้เลยนะ ทีนี้ มาดูว่า หลังจากนั้นเนี่ยนะครับเรายังมีโอกาสล้างตา สิ้นเดือนนี้เราเจอไบรตันจากนั้นเนี่ยมันก็จะมีอีกสองแมตช์ นะครับซึ่ง หนึ่งในสองแมตช์นั้นเนี่ยก็เป็นเกมที่ liverpool เนี่ยจะได้กลับไปที่โอลด์แทรฟฟอร์ดแต่คราวนี้เป็น premier league แล้ว คือคาใจอะไรเนี่ยก็ไปเคลียร์กันตรงนั้นนะครับวันที่เจ็ดเมษายน สามทุ่มครึ่ง ถ้าโดนอีกก็ถือว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยควรจะฉลองแล้วเพราะสามารถ ขัดแข้งขัดขา liverpool จนกระทั่งหลุดจากสอง trophy จากสาม trophy ที่ได้ลุ้น ผมมองว่าเกมนี้ใหญ่กว่า FA cup รอบรองแต่ผมไม่เข้าใจความรู้สึกของชาวอังกฤษนะเขาให้ความสำคัญกับบอลถ้วย FA cup มากเพราะว่ามันเป็นความภาคภูมิใจ มันเป็นฟุตบอลถ้วยที่มีอายุเก่าแก่ที่สุดในโลกเพราะเขาเป็นชาติที่ให้กำเนิดฟุตบอล แต่ว่าในมุมมองผมเนี่ยผมมองว่าพรีเมียร์ลีกคืออันดับหนึ่ง ดังนั้นถ้าสมมุติว่าเราเก็บเกมเจอไบรตันได้นะครับ แล้ว ทั้งสองทีมที่กำลังคั่วแชมป์อยู่เนี่ยบทบี้กันมาแล้วก็เสมอเนี่ย liverpool จะกลับมานำอีกแล้วแล้วการไปเยือนแมนยูเนี่ยจะเป็นเกมที่โอ้โห ยังไงเนี่ยเกมนี้เนี่ยถ้ามีปัญหาขึ้นมาเนี่ยใครจะบ่นบ่นได้เลยนะครับแต่ไอ้เกม FA cup เนี่ยทำใจไปเถอะช่างมัน และผมก็เชื่อว่า เยอร์เกนคล็อปแล้วก็ทีมงาน ก็ได้เรียนรู้อะไรจากตรงนี้นะครับการบริหารจัดการเนี่ย ทุกรายละเอียดมันต้องคิดละเอียดแล้วก็วางแผนให้ดี พอผ่านรอบนี้ไปเนี่ยเราจะได้นักเตะกลับมาดิทีนี้นะครับเทรนต์เนี่ยกลับมาแน่นะครับตอนนี้เนี่ยจริงๆเทรนต์เนี่ยเริ่มซ้อมได้แล้วด้วยนะครับ ก็จะกลับมาในเกมเจอกับไบรตันอาจจะได้อยู่สำรองเคอร์ติสโจนหายและโชต้าก็ อยู่ในสภาพที่จะกลับมาและต้นเมษาเนี่ยได้แน่นอนนะครับอลิซง เห็นชัดนะครับว่า เจ้าลูกหมีเนี่ยนะครับควิป ถ้าเทียบกับอาลีเนี่ยอาลีดีกว่าจริงๆในจังหวะที่เวลาคู่ต่อสู้นี่จะทะลุเข้ามา การอ่านเกมแล้วก็การเคลื่อนที่ออกจากเส้น คลิปเราก็เห็นนะครับว่า ในคลิปที่ผมเล่าด้วยภาพเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะปรับปรุงในรายละเอียดเพราะว่าผมก็เห็นข้อบกพร่องอยู่เหมือนกันพอไปดูซ้ำแล้วคลิปเนี่ยไม่ออกมาจากกรอบหกหลาเลยซึ่ง ถ้าลักษณะลูกที่ อีนุ่นมันพลาดนะครับแล้วก็อีกลูกหนึ่งที่เป็นอาบัตดิอาโลหลุดเข้าไปเนี่ยผมเชื่อว่า ทั้งสองลูกเนี่ยถ้าเป็นอลิซงเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ย หนึ่งลูกอะเซฟได้แน่นะครับแต่ดีไม่ดีเนี่ยจัดการทั้งสองลูกโดยซ้ำไปเพราะลูกลักษณะอย่างนี้เนี่ยอลิซงเนี่ยจะตื่นตัวแล้วก็พร้อมที่จะออกมาแล้วก็จะไม่เล่นจ้าเอ๋กับคู่ต่อสู้นะครับ แล้วก็อันกับฟันแบกเนี่ย ก็กลับมาแล้วนะครับ เซนฟานบายเซติกนี่ก็มีแนวโน้มว่าจะกลับมาในเดือนเมษาคือเด็กคนนี้เนี่ย ถูกคาดหวังไว้สูงมากนะครับมีศักยภาพสูงมาก เด็กคนนี้เนี่ยมีปัญหาสภาพร่างกายที่มันกำลังพัฒนาตัวเองขึ้นมาคือมันสูงขึ้นอยู่ทุกวันแล้ว พอจะซ้อมหนักๆเข้าเนี่ยมันก็จะมีปัญหานะครับตอนนี้เนี่ยมันอยู่ในช่วงถ้าภาษาแบบบ้านๆเราก็เรียกมันกำลังยืดนะครับ ทีนี้ รอบรองไปดูคู่ต่อสู้นะ อันนี้คู่ต่อสู้ในพรีเมียร์ลีกเนี่ย แมนซิตี้ เขาจะเจอกับเชลซีแล้วคู่นี้เนี่ย มันเจอกันมาสองเกมอ่ะไม่ชนะกันเลยนะครับ เสมอ สี่สี่ แล้วก็มาเสมอ หนึ่งหนึ่ง อ่ะทีนี้ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ย เราจำมันได้ไหมใน ซีซั่นที่เรา คว้า ทั้ง FA cup แล้วก็คาราบาวคัพเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยเราเจอเชลซีทุกเกม ในเวลาเนี่ยเราไม่ชนะเลยถ้าสมมุติมันยื้อกันไปถึงต่อเวลาเกิดอะไรขึ้น ต่อเวลาดวลจุดโทษนะครับยี่สิบเมษายนเนี่ย จะเป็นเกมที่มันเผาสภาพร่างกายของแมนซิตี้อีกเกมหนึ่งนะครับ แล้วก็เลื่อนเกมที่ไปเยือนท็อตแนมสเปอร์ออกไปด้วย แล้วก็จะไปยัดตรงไหนล่ะผมดูโปรแกรมแน่นอีทเลย ผมเชื่อว่าในเดือนหนึ่งเนี่ย ต้องมียัดเข้าไปถึงเก้าเกมสิบเกม ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันก็แน่นอีทแล้วนะเพราะแมนซิตี้เนี่ย เขาจะต้องเล่นกับเรอัลมาดริดด้วยอ่ะไปดูโปรแกรมนะครับ สามสิบเอ็ดมีนาเนี่ยแมนซิตี้เจออาร์เซนอลเสร็จปั๊บ สี่เมษา ก็เล่นในบ้านเจอแอสตันวิลล่า ส่วน อาร์เซนอลเนี่ย ก็จะเปิดบ้านเจอลูตัน ในวันที่สี่เมษายนคือเจอกันเองเสร็จปั๊บ แล้วลูตันตอนนี้ ดูโอเคนะเป็นทีมที่ เล่นน่ะผลลัพธ์ไม่ดีแต่ใครเล่นด้วยเหนื่อยทุกทีมนะครับ ดูลูตันเล่นเนี่ย สิ่งหนึ่งที่คาดหวังได้ก็คือลูตันเนี่ย จะต้องมีการทำประตูได้แต่ความผิดพลาดของลูตันเองนั่นแหละที่ทำให้ลูตันเนี่ย ตอนนี้ต้องอยู่ในสถานการณ์ที่น่าจะเป็นหนึ่งในทีมที่ อยู่ในตัวเต็งที่ตกชั้นนะครับ จากนั้นแมนซิตี้เนี่ย ก็จะ เจอคริสตัลพาเลซ ซึ่งเป็นเกมเยือน ทีนี้ก็ต้องมาดูว่าถ้าคริสตัลพาเลซตัวพร้อมๆเนี่ย ผมว่าก็มีพิษสงพอสมควร ในสมัยปู่ลอยอยู่เนี่ยปู่ลอยเนี่ย คือยาขมของเป๊ปเหมือนกันนะครับ ทีนี้ไปดูตารางของอาร์เซนอล ก็จะเป็นเกมที่ไปเยือนไบรตัน อาร์เซนอลเนี่ยถ้าดูจากตรงนี้โอเคไม่มี FA cup เข้ามามันก็เลยไม่หนักเท่าไหร่นะครับทีนี้ที่มันน่าสนใจก็คือ ยู ซี แอล มาแล้วนะครับ ยู ซี แอล เลกแรกมันก็แทรกเข้ามา ก็เป็นวันที่สิบเมษายนนะครับ ซึ่ง อาร์เซนอลเนี่ย จะ เปิดบ้านรับบาเยิร์นมิวนิก แล้วก็แมนซิตี้เนี่ยจะไปเยือนเรอัลมาดริดเห็นไหมครับโปรแกรม ที่มันแทรกเข้ามาในวันที่สิบเนี่ยนะครับ จากนั้นสิบสาม แมนซิตี้เจอลูตันแต่ว่าเล่นในบ้าน ส่วนอาร์เซนอลเนี่ยเปิดบ้านรับแอสตันวิลล่า แล้วแอสตันวิลล่าเนี่ยตอนนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าค่าสัมประสิทธิ์ ของ พรีเมียร์ลีกเนี่ย ขยับขึ้นมาอีกคลิกหนึ่ง ทีมอันดับห้าเนี่ยก็ได้ลุ้นนะครับตอนนี้เนี่ย แอสตันวิลล่าเนี่ยก็ได้เปรียบสเปอร์อยู่ อยู่อันดับสี่นะครับ งั้นเกมมันแน่นไปหมดเลยนะครับและวันที่ยี่สิบ แมนซิตี้เขาเจอเชลซี และสิบแปดเมษาอาร์เซนอลเนี่ยก็จะ ไปเยือนวูฟ แล้วก็ คู่นี้เนี่ยมีโอกาสไปเจอกันเองอีกนะครับ ในรอบรองชนะเลิศ ซึ่ง เตะเลขแรกวันที่สามสิบเมษา แล้วก็เลขสองเนี่ยก็เตะในสัปดาห์ถัดไปก็เป็นวันที่เจ็ด พฤษภา ดูโปรแกรมอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะ อาร์เซนอลเองเนี่ยเราดูจากโปรแกรมเนี่ย มันก็ต้องไปเจอคู่อริร่วมลอนดอนแล้วก็นอร์ทลอนดอนดาร์บี้เนี่ยเราก็รู้ว่า บรรยากาศมันขนาดไหนนะครับ แล้ว โปรแกรมที่มันเพิ่มขึ้นมาแบบนี้เนี่ย พอเป็นดูตารางว่าเฮ้ย โอเคว่ะ ตกรอบ กลับเป็นผลดี มีมุมดีๆให้มองเยอะเลยนะครับ แล้วก็ มันเป็นจังหวะที่ดีที่ผู้เล่นที่เป็นตัวหลักของเราเนี่ย ได้กลับมาโอเคว่า ในเกมที่ไปเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย มันมีหลายอย่างผิดพลาดการบริหารบุคคลผิดพลาดนะครับการจัด กลยุทธ์ต่างๆเนี่ยผิดพลาด แต่ดูจากโปรแกรมแบบนี้เนี่ยผมว่าโอกาสที่จะคว้า trophy อีกสอง trophy มันเป็นไปได้สูงแล้วเพราะอะไรเพราะ เกมสุดท้าย liverpool เนี่ยเปิดบ้านเจอวูฟ แล้วจากนั้นก็ไปเล่นนัดชิงในยูโรป้าซึ่งอาจจะแบบนี้เนี่ย พอไหวนะ ถ้าสมมติมี FA cup อีกยังไงอ่ะผมว่าต้องหลุดไปถ้วยหนึ่งอยู่ดีแหละ นะครับไปหลุดนัดชิงหรือแพ้แมนยู แพ้แมนยูแล้วมันเหนื่อยน้อยลงสภาพร่างกายมันดีขึ้น ก็โอเคนะไอ้ถามว่าเฮ้ยก่อนหน้านี้ทำไม พูดในมุมที่เราจะคว้าสี่ถ้วย อ่ะถ้าเป็นไปได้หวังได้ก็หวังไปสิ ถูกไหมครับ การตั้งความหวังไว้ เพื่อให้เกิดความรู้สึกว่ามันท้าทาย ที่เราจะทำเรื่องยากๆที่มันยากมากๆโคตรยาก ถ้ามันเกิดขึ้นได้ มันก็จะเป็นซีซั่นประวัติศาสตร์แต่ยังไงก็ตามซีซั่นนี้เนี่ย เราจะมี trophy เพิ่มอีก แน่ๆนะครับ ผมรู้สึกว่า มันเป็นไปได้ด้วยที่เราจะได้อีกสอง trophy ถ้าคล็อปและทีมงานเนี่ยเรียนรู้ จากปัญหาที่มันเกิดขึ้น เพราะ เกมที่ไปแพ้แมนยูเนี่ยมันมีปัจจัยที่มันก่อนเกมมันมาแล้วนะครับในยูโรป้า เราจัดผู้เล่นที่จัดหนักเลย ตามแผน มันควรจะพักโมก็ไม่ได้พักนะครับแล้วก็ โซโบเอง ก็ไม่ได้พักนะครับ แล้วในระหว่างเกมเนี่ยมันจะมีข้อผิดพลาดมากมาย เนี่ย ก็เพราะเราอะเกมมันเยอะไง นะครับคล็อปเลยมีอาการเหวี่ยง ก็ธรรมดา คุณไปถามไม่ดูจังหวะเวลานะครับ ก็เป็น Talk of the Town ไปก็ช่างมันนะครับ ตอนนี้เห็นแล้วนะครับว่า ผลบวกที่เกิดขึ้นกับอีกสอง trophy ที่เราจัดลำดับความสำคัญสูงกว่า มัน เห็นแน่ๆนะครับ เหลือแค่ว่า liverpool เนี่ย จะทำได้หรือเปล่าแล้วมันก็ทำให้ แรงกดดันของการชนะต่อเนื่องเนี่ยของเราเหลือเกมที่ต้องชนะต่อเนื่องอีก ไม่เท่าไหร่แล้วครับอีกสองเกมที่จะเล่นในรอบแปดทีมจากนั้นก็ไปเล่นในรอบรองชนะเลิศอีกสองเกม แล้วก็นัดชิงชนะเลิศรวมทั้งหมดห้าเกม ส่วน ในรายการพรีเมียร์ลีกเนี่ยเหลืออีกทั้งหมดสิบเกมกลมๆก็ทั้งหมดสิบห้าเกมนะครับโปรแกรมเนี่ยพอแพ้หนึ่งเกมจากสิบแปดเกม ลดเหลือสิบห้าเกม ทำให้ตารางเนี่ยมันโล่งขึ้นโปร่งขึ้น ยังมีเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้ที่เราต้องไปเยือนที่ กูดิสันพาร์คด้วยนะครับ เนี่ย มุมดีๆมันก็มีอยู่นะครับ อย่าคิดลบมากจนเกินไป อย่าลืมนะครับว่าคิดบวกอ่ะ คุณจะได้ผลแค่บางครั้ง แต่ถ้าคิดลบ ได้ผลทุกครั้งครับ หลายคนเนี่ย คิดลบแล้วไม่มีโอกาส กลับมาแก้ไข เพราะ การคิดลบครั้งนั้นเนี่ยทำให้เจ้าตัวคิดสั้นแล้วก็ทำลายชีวิตตัวเอง ให้จดจำไว้ว่าไม่ว่าสถานการณ์อะไรเกิดขึ้นก็ตาม ถ้าเราจะเดินหน้าต่อ เราต้องหามุมบวกของเหตุการณ์นั้นให้ได้ แล้วใช้มุมบวกนั่นแหละนะครับผลักดันตัวเองให้เดินต่อไปเพราะ โลกมันยังหมุนต่อไปนะครับ หลังจากซีซั่นนี้ซีซั่นต่อไปเนี่ย ก็ยังมีทุก trophy กลับมาเหมือนเดิมทุกทีม ในยุโรป ในพรีเมียร์ลีก ก็มีโอกาสคว้าสี่แชมป์ทุกทีมเหมือนกันโดยเฉพาะทีมที่ได้โควต้ายุโรป ถ้าทีมไม่ได้โควต้ายุโรปเนี่ยก็จะ มีโอกาสในการลุ้นแชมป์ภายในอย่างน้อยๆก็สาม trophy นี่คือเรื่องปกติมันจะกลับมาในทุกซีซั่นอยู่แล้ว liverpool เป็นทีมที่มาตรฐานอยู่ในระดับที่ไปเล่นในรายการยุโรปได้ทุกซีซั่นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นจบซีซั่นนี้ ก็มองต่อไปซีซั่นถัดไป และก่อนหน้านี้เนี่ย ลุ้นอะไรกันไม่ได้ในซีซั่นก่อนหน้านี้ซีซั่นนี้จริงๆเราก็ไม่ได้หวังเลยนะเพราะเรากำลังสร้างทีมใหม่เปลี่ยนตัวผู้เล่น ซื้อผู้เล่นเข้ามาสี่คน ร้อยล้านเศษ แล้วนอกนั้นเนี่ยก็เป็นเด็กที่เราก็ค่อยฟูมฟักขึ้นมาเท่านั้นเอง คิดบวกให้เป็น แล้วก้าวต่อไป วันพรุ่งนี้ยังมีอยู่ ในวันแย่ๆวันที่มืดมิดที่สุดเนี่ย มันก็จะผ่านไปอยู่ดีแหละนะครับ มันเป็นไปไม่ได้หรอก ถ้าคุณมีการบริหารจัดการที่ดี มีทัศนคติที่ดี มี mindset ที่ดี คุณจะเจอแต่วันที่มืดมน เป็นไปไม่ได้ สวัสดีครับ